สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ YouTube ช่องไลค์สาระดี Channel นะฮะวันนี้ มา ที่สวนครับโคกหนองนา เอาต้นไม้มาลงครับมี ไม้ป่า นะครับ 2-3 ชนิด แล้วก็มีมะพร้าวน้ำหอมนะครับ มีไผ่ นะฮะไม้ป่าก็มีสักทองนะครับมีสักทองมีสารพีมี มะค่า มีพยุง นะครับแล้วก็อะไรอีก นะ แล้วก็ มีมะพร้าวน้ำหอม ก้นจีบ พันเตี้ย นะครับจากสวนแถวบ้านแพ้ว นะครับสมุทรสาคร นะครับ วันนี้ใช้เวลาในการปลูกนะฮะ <laughs> น่าจะทั้งวัน นะครับทั้งวัน นะมีต้นมะพร้าวที่ลงไปก็19ต้นแล้วก็ไม้ป่าอีกน่าจะประมาณ20กว่าต้นนะครับ20เกือบ30นู่นแหละ นะฮะแล้วก็ มี หมากเตี้ยด้วยนะครับมีหมากเตี้ยเอาหมากเตี้ยมาลงด้วยนะครับเดี๋ยว จะพาให้ไปชมงานเพิ่งเสร็จครับก็เลยเพิ่งได้ถ่ายให้ชม กันนะครับเดี๋ยวไปดู ว่า ต้นไม้ที่ปลูกนะครับเป็นยังไงกันบ้าง นะครับ นี่นะครับคุณผู้ชมทุกท่านครับบรรยากาศตอนนี้นะครับเวลาประมาณ 18 นาฬิกา 6 โมงกว่าๆนะฮะที่ภารกิจเสร็จสิ้นในการปลูก ต้นไม้นะครับแต่ว่ายังไม่ได้ รดน้ำนะครับในส่วนข้างบนตรงนี้ นะครับมีมะค่ามีพยุงนะครับข้างบนนี้นะครับยังไม่ได้รดน้ำเนื่องจากว่า ล้ากันก่อนนะครับเดี๋ยวรดพรุ่งนี้เช้านะฮะ ตรงข้างบน แถวนี้นะฮะ อย่างที่บอกในคลิปที่ผ่านๆมาจากตรงนี้มาถึงตรงนี้ประมาณ6 เมตรนะครับแต่เราปลูก ไม้ป่าตรงนี้นะครับเพื่อเป็นแนวถนนเข้าไปนะครับตลอดแนวครับนี่ฮะ ระยะห่างของไม้ป่าของผมนะครับอยู่ที่4 เมตรนะครับอยู่ที่4 เมตรนะครับไม่ได้ กลัวว่ามันจะ ชิดกันนะครับก็อยากจะให้มันสูงก็ลองดูนะครับ 4-5 เมตรก็น่าจะใช้ได้ นะครับนี่ฮะไม้ป่าแนวบนนะครับเดี๋ยวหินดินพวกนี้ก็เดี๋ยวจะตบ ลงให้มันเรียบๆเหมือนเดิมส่วนข้างล่างตรงเบิร์มตรง slope ด้านล่างนะฮะ เราปลูกเป็นมะพร้าวน้ำหอมพันเตี้ยนะครับจาก สวนแถว บ้านแพ้ว สมุทรสาครนะครับ ปลูกลงไปได้ จริงๆสั่งมา25ต้นนะครับ ก็ปลูกลงไปได้19ต้นมันเต็มพื้นที่ในส่วนที่ต้องการแล้วก็เลยหยุดไว้ก่อนก็ให้ทาง นะครับ พี่เคยไปปลูกทางฝั่งนู้นนะครับ อันนี้เป็นสภาพน้ำก็ยังไม่ได้เต็มตรงน้ำฝั่งนี้ยังไม่ได้เต็มนะครับ มัน ทยอยลงมานะฮะเนื่องจากว่าปั๊ม submerse ก็ทำงานตามแดดนะแดดน้อยมันก็มาน้อยครับ เนี่ยฮะน้ำก็ค่อยๆทยอยไหลกันมาเรื่อยๆ นะครับ เนี่ยปลูกริมตลิ่งแบบนี้ครับ การรดน้ำของผมในช่วงแรกนะครับ อย่างเช่นวันนี้ฮะ ได้ตักใส่คู่ถังครับ นะครับ ข้างล่างก็ใส่คู่ถังแล้วก็ใช้ไม้ครับ ดึงลากดึงขึ้นมานะครับ ข้างบนก็หิ้วคู่ถังหาบมานะครับ อันนี้ในช่วงแรกนะครับ เดี๋ยวช่วงต่อไปก็เดี๋ยวจะ ลอง ใช้เรือนะครับ เรือสูบน้ำมาลากดูเดี๋ยวให้คุณพ่อลากเรือดูนะครับ เนี่ย ในช่วงนี้ก็เดี๋ยว <laughs> ต้องลำบากในการรดน้ำหน่อยนะครับ เพราะว่าปลูกช่วง จะเข้าหน้าแล้งนะครับ นี่ครับบรรยากาศครับคุณผู้ชมครับ เนี่ย บรรยากาศยามเย็นนะฮะ ดูสภาพตอนนี้ก็น่าจะ ยังแล้งอยู่นะครับ รอบนอกเป็นไม้ป่านะครับ เดี๋ยวข้างในจะเป็นไม้ผล นะครับ ข้างในจะเป็นไม้ผลค่อยๆทำไปเรื่อยๆนะฮะ นี่นะครับบรรยากาศยามเย็นกับโคกหนองนาโมเดลเพิ่งจะเริ่มต้นนะครับ เนี่ย บางคนอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะทำไมมาปลูกต้นไม้ในหน้าใส่หน้าแล้ง นะครับ มันจะรอด ไหม มันจะ ติดหรือเปล่า มันจะรอดหรือเปล่านะครับ เหตุผลที่ต้องปลูกหน้าแล้งนะครับ เพราะว่าต้องการที่จะให้ต้นไม้นั้นแข็งแรงให้รากครับ มันไปหาอาหารได้ไกล นะฮะเราก็ไม่มีปัญหาครับ เรามีน้ำ นะครับ เราก็ขยันรดเอานะครับ แต่ถ้าหากว่าปลูกหน้าฝนก็ดีเหมือนกันครับ ไม่ต้องลำบากในการรด แต่ว่าข้อเสียมันก็มีก็คือว่า เนื่องจากว่าปลูกหน้าฝนแล้วมันมีน้ำมีอะไรได้ตลอดเวลาอาหารมันทั่วถึง นะครับ รากมันก็ไม่ไปไกล นะครับ มันก็จะมีผลในระยะยาวนะครับ อันนี้ความคิด ส่วนตัวนะฮะ ก็ถึงเลือกมาปลูกหน้าแล้งนะครับ ก็คอย ดูแลนะครับ มันรดน้ำพรวนดินใส่ปุ๋ย เอาใส่ใจมันในช่วงแรกๆนะครับ ถ้ามันติดได้ติดแล้วเนี่ยนะครับ แน่นอนว่า มันจะต้องเจริญเติบโตให้เราได้ชื่นชมแน่นอนนะครับ นี่คือเหตุผลที่ผมต้องปลูกหน้าแล้งนะครับ เพื่อที่จะต้องการให้ รากนะครับ ได้ยึดเกาะดินให้มันแข็งแรงเมื่อ หน้าฝนนะครับ มีลมมีอะไรมาก็จะ ไม่สามารถที่จะทำลายต้นมันได้นะครับ เนี่ย ผมเริ่มปลูกนะครับ ครั้งแรกครับลงดินเรียบร้อยนะฮะมีสักทองมี พยุงมะค่า นะฮะมี อะไรไม้ป่าอีกนะฮะแล้วก็มะพร้าวน้ำหอม มีไผ่กิมซุงไผ่ตรงลืมแล้งไผ่ซางมน นะครับหมากเตี้ยผมชอบหมากเตี้ยนะผมก็เลยเอาหมากเตี้ย มาปลูก3ต้น นะครับไม่รู้ว่าคนขายเขาจะ หลอกหรือเปล่าไม่จะมีลูกมีผลหรือเปล่านะครับแล้วก็จะมีเพกาเตี้ยด้วยนะครับก็ยังไม่ได้ลงหลุมก็ยังหาที่ไม่ได้นะครับข้างใน ก็จะเป็นไม้ผลนะครับไม้กินผล ลูกเล็กนะครับก็อย่างเช่นมะกรูดมะนาวมะพร้าวส้มโอของมะพร้าวอยู่ข้างนอกเนาะ นะฮะก็จะเป็นพวกชมพู่ลำไย มะเฟืองมะไฟ นะครับลิ้นจี นะฮะ เราจะเดี๋ยวจะลองทุเรียนมาปลูกบ้างนะครับ อันนี้จะให้คุณผู้ชมดูนะฮะเป็นไผ่กิมซุงนะครับนี่ผมปลูกไว้ตรงนี้ เรียบร้อยนะครับเนี่ยฮะ ปลูกตะแคงลงมานิดหน่อยนะครับเพื่อที่จะให้มัน แทงตาขึ้นมานะครับแทงยอดขึ้นมาแทงตาขึ้นมานะครับปลูกตามแนวแดนตรงนี้นะครับแดนของฝั่งนี้เป็นของพี่สาวนะครับ ก็ คือชอบกิน หน่อไม้นะครับหน่อไม้ต้มหน่อไม้ดองหน่อไม้แกงหน่อไม้อะไรพวกนี้ชอบนะฮะก็เลย ปลูกไว้กินซะเลยนะฮะ จุดประสงค์หลักเลยปลูกไว้กินนะครับ ก็มีไผ่กิมซุงอยู่ ประมาณ3ต้นนะฮะที่มาปลูก นะครับไผ่กิมซุงไผ่ตรงลืมแล้งตรงนี้ก็จะเป็น ไผ่ซางหม่นนะฮะไผ่ซางหม่นนี้มันลำตรงสวยนะครับ ก็ลองดูนะครับที่เขาไปทำเฟอร์นิเจอร์นั่นแหละนะครับเดี๋ยวลองมาลองดูว่ามันโตขึ้นจะเป็นยังไง นะครับตรงนี้ก็หมากเตี้ยนะครับดูนะมันจะเป็นขึ้นเกิดติดไหมนะครับนี่ครับ พาชมบรรยากาศตรงนี้นะฮะ ก็ยังแห้งแล้งอยู่นะครับดินแดนอำเภอหนองหงส์ ประเทศบุรีรัมย์นะครับ ก็ยังไม่มีฝน ชุ่มฉ่ำลงมา ก็จะยังแห้งแล้งอยู่นะครับ โคกหนองนาของผมก็ยังไม่มีอะไรที่เขียว นะครับก็ ในรอบที่แล้วก็หว่านเม็ดข้าวเปลือกไปก็ยังไม่ได้งอกนะครับมีงอกอยู่จุดเดียวก็คือจุดที่ใกล้น้ำนะครับงอกเรียบร้อย นะครับตรงบริเวณอื่นก็ยังไม่ได้งอก นะครับก็คงต้องรอฟ้าฝนนั่นแหละ นะครับก็ไม่ได้เร่งรีบอะไรนะครับฝนลงมาสักปล่อยๆนิดหน่อยก็พอให้มันงอก ขึ้นมาในเกาะหน้าดินนะครับ นี่ครับมะพร้าวก้นจีบน้ำหอมพันเตี้ยนะฮะพันแพ้ว นะครับ ก็เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้คุณผู้ชมได้รับชมติดตามไปเรื่อยๆนะครับจนกว่า นั่นแหละครับเป็นการ ช่องทาง นะครับในการสื่อสารในการถ่ายทอด นะครับ เผื่อท่านใดมี ข้อติชมนะครับข้อเสนอแนะอะไรยังไงก็ สามารถแจ้งมาที่คอมเมนต์ได้นะครับ ว่าปลูกอะไรยังไงนะฮะ หรือจะสอบถามนะครับ หรือจะติชมกันเข้ามาได้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ให้การติดตามนะครับ YouTube ช่องไลค์สารดี Channel นะฮะใครที่เพิ่งเข้ามาก็ฝากกดไลค์ Subscribe กดกระดิ่งติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ